หา
แล้วมึงจะเล่นทำไมมันมีไลฟ์สดไม่รู้เรื่องรู้ราวเอาฝาที่พ่ได้รางวัลมือนี่เด้อพี่น้องสะสมครับเพื่อนเอาไปที่บริษัทใหญ่ หลุนทองเป็นล้านครับรางวัลใหญ่แมนครับ500,000
ซุ่มเหลือนี่บ่
บาทจำนวน5รางวัลนี่2,500,000 บาทรางวัลเล็กอีกนะครับ 5,000 บาทจำนวน105รางวัลมูลค่า525,000 บาทอย่าลืมตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีบนลายแต้มเอ็ม
มีคนได้เหรอเด้อัน ยังมัน
มาขึ้นหลายคือว่าพากันยกหนี
มึงเมามึงก็ผิดตับคนอื่นหลดแล้วปอบ
บ่มีเฮือนมีซ่านอยู่บ่คือว่าตากหมอกอยู่นะมื้อนี้
เดี๋ยว
โอ้
นั่นเฮือนโบราณผู้ใดซ่องหน้าพ่อว่าอยู่ทางคนนี้
บายบายคือยังพี่หลอกสมัยเก่านี่เนาะ
โอ้
มาพี่ มาพี่บักเน่าตกจะเดมือน้องไปเด้มาอยู่น้ำกันเด้
เฮือนก็เป็นใจซะดอก
ได้บรรยากาศขนาด
คนทำงานอย่างผมต้องดื่ม M150
ถูกต้องผสม น้ำผึ้ง
คนไม่ทำงานอย่างคุณต้องดื่ม M16
สิบวชสมมติคือโกนหัวครึ่งหนึ่ง
บวชจังได้ข่อยได้ยินเพิ่นประกาศแจกทอง
เจ้าไปยังคือเมาเหล่านี่
เมาแตนะไปกินอยู่ร้านอาหารมาพอดี ตะวันแดง
โบ้ยเฉพาะหัวหน้าผากเจ้าแดงยิ่งครึ่งไงไปเนาะ
เบิดลี่ไป8กลม
ปาด
ย่ำปลาหมึกอีก2 ถาด
ปุ้ย
กุ้งมังกรอีก3 กิโล
เจ้าข่อยเกิดมาบ่เคยเจอเถื่อกุ้งมังกร
หากออกมามีแต่สมพักเสียนแมงเอ้ย
สม
เอาคอยจะมาเอาทอง
อาหารมโนตัวนี้ เอาท้องหยัง
เอาได้ยินแต่ว่าอย่า ยังเกาะให้ขนฝาเอ็มมานำมาดูหมอลำอย่าลืมฝาเอ็ม
ให้ขนฟ้าเอ็มมานำมาเบิ่งหมอลำอย่าลืมฟ้าเอ็ม
<laughs> นี่คอยเอาฝาเอ็มมานำ
เอามาแต่ไหนมันแจกมาแห้งแล้ว
เอา แกก็เอาอีกเลยท่องคอย
เจ้าคือพยอนลงตู้ห่วยจะเอามาอย่างพี่
หยอดลงแล้วมันเหลือ อันนี้ฝาเอ็มนี่แต่ว่าฝาไฮโลเอาไว้อยู่เงื่อน
ไป FC M150โดยตรงตัวเจ้านี่ไหม
โอ้ของแท้เนาะคอยอยากได้ท่อง
เพิ่นแจกไปเรียบร้อยแล้วไปลงไป
บ่ได้บ่ยอม
โอ้บ่ยอมบ่เป็นหยังขันบ่ได้ท่อง
ขันบ่ได้ท่องมื้อนี้บ่ไปเมืองเลยนะหมู่เด้
เพิ่นก็ให้ท่องคือเก่าขันเจ้าบ่ได้ท่อง
นี่
เจ้าที่มักพระท่องคำพระอีหง่างกุมารทอง
ว้าว
แล้วก็ขุนแผนว่าเจ้าบ่มักดอกขุนแผนเขาเบิ่งเจ้าต้องมักขุนสร้าง
บ่ อีงางข่อยก็บ่มัก
คือบ่มัก
ข่อยมันเมื่อยเด้
เมื่อยแน่เลย
เมื่อยแต่มันง่างสิมันเมื่อย
เจ้าก็อดเอาตัวเจ้าจะสน
ข่อยมักกุมารเอ้ยข่อยมักอันอีหยังก่อนกุมารทอง
มีกุมารทองอยู่นี่กุมารทองรูปนี่ผู้ใดได้ไปแล้วจากมีเมียเฒ่าที่ได้เมียเด็กน้อยจากมีเมียเด็กน้อยที่ได้เมียเฒ่ามีเงิน10 ล้าน
ข่อยว่าเอาดอกสัน
จากเจ้าได้เมียเฒ่าหรือได้เมียเด็กน้อย
ข่อยได้เมียเด็กน้อย
เจ้าก็สิได้เมียเด็กน้อยเด็กน้อย
เอากูมีแท้ว่ากุมารทอง
คอยสิปล่อย299
งวดสิมานี่บ่
บ่ราคาไม่เอา
ราคากุมารทองเนี่ย อุ้ยขันเนื้อดีพิมพ์นิยมของแท้ขอให้ไปเลย180,000
180,000เฮ็ดด้วยซิลิโคนปลุกแล้วแต่บ่ทันได้เสก
ว่าข่อยเป็นคนมักพระเด้
ไปหาแนวมาใส่เลย
เอาเดี๋ยวค่อยไปเอารถมาก่อน
เอารถยนต์เดินมาใส่ได้
รถยนต์ละเนาะระดับนี้ไปขี่ตุกตุกมั่งเด้
รถเจ้ายี่ห้อใด
อีซูซูฟอร์จูเนอร์
ห่วย มันจะเคยได้ยิน
เดี๋ยวค่อย
ไปเอามาไป นั่นเพิ่นสิมาบูชากุมารทองข่อยแล้ว
โอ้เอาไว้ข่อยนะเมียข่อยย่างบ่ไหว
โอ้เห็นแต่ไหน
เอาเดี๋ยวข่อยไปเอารถกันนะ
โอ้มาแต่กันนวลครับขอบคุณครับมาเอาอันนี้ก่อนมาเอาคาน้ำมันก่อน
เอาโอ้เอาค่าน้ำมันเลย
เพิ่นมาแต่กันนวลเพิ่นว่าเห็นแต่ถ้าเฮาอยู่ในห้องน้ำเพิ่นว่า
อิหยังก่อ
เห็นแต่อยู่ในห้องน้ำเพิ่นว่า
โอ้ย
โอ้มาขายบักท่าน
ครับผม โอ้
บาท
เอาไปบ่มเอาเนาะ
บักท่านตินี่ผมว่ามันบักพุทธา เอ้าไหนๆกับท่านกับท่านกับท่าน
มามาเซียวมามา กูเสียผ้ามึงเป็นเศรษฐีมังมีเงินล้านเหมือนแต่เตรียมบักท่านนะ
เอาขันว่าท่านก็แสดงว่ามีบักท่านแต่ตัวอีแหงหกมึง
แมนแล้ว เอามาให้ตลกไอ้บักท่านน่ะสงสัยที่มันขายบ่ออกเนาะ
นั่นจังสันแล้วเพิ่นควักจุอีหา
โอ้
เพิ่นควักยกไปแต่แม่เท่าเฮา
หยุดสักก่อน
ออกมาและยำมันหลดเนาะสูดีเนาะ
บ่ว่าแล้วนี่ล่ะตลกกวดเงินรางวัลบ่ฮู้จักติ
คนเด้อเนี่ยเอาเงินให้รุ่น เอาเงินให้คนเด้อนั่นเด้อ เขียวเขียวกับคนเด้อนั่นแม่เด้อ เหลืองเหลืองกับคนบ่บุ
มามา เรื่อยๆนะเฮ้ามือนี่ บ่ต้องเฝ้าฟังกระดอกกระเดียเด้อไอ้ประธานโทษเถอะไอ้ทั้งหลังบุเจ้านางเบิ้งหมอลำหรือนางเบิ้งตุงก็ว่า
เออเบิ่งหยังกะซามเพิ่นเถอะ
ยุ่งสีแล้วด้วย
เอาจังสี่เซียว
เออ
เดี๋ยวนี้กูกับพ่อเนี่ยเผิงสิขายมึงเด้อเซียว
อ้าว มาสิเว้านาเกิดปานนั้นหันเขาไล่สดได้
เอาก็สิขายมึงอีหลีแม่แต่ว่า
ขายกูจะเล็กกูว่าเป็นกะลีไหม
โอ้โห
มันทุกมือนี่มันบ่ต่างกันดอก
แม่นแล้วให้มึงเป็นกุมารทองบ่ต้องปากบ่ต้องปิงบัง
299
อีหยัง299
กุมารทองแม่กูติปล่อย
299 99จังได้ขอยืนฟังวันหนึ่งก็มาให้180,000พุ่น
แมนอยู่180,000เด้
เจ้ามาสิอมคักอมแน่แถมว่ามันเหรียญบาทนะ
180,000วะ
เออ
เออ
มาแต่เมืองจีนมัน
เอาเจ้าคือหู
เอาดาราจีนตนดวนทวนออกจากปาก
ไม่หยังละดาราจีน
หงเพียวเพียว
โอ้ย อีห่านี่ก็
นี่ก็แม่นได้นี่
ไม่หยัง
ทุ่มหวังเซิง
โอ้ยแมนอีหลีล่ะ
มันทุ่มอย่างเดียวเหรอสู้มือเนี่ย ไปยืนข้ามแอวล็อกตอกว่าต้องปากว่าต้องกิ่งเดี๋ยวผู้ตู้ที่หามไปส่งฮอตรถได้เงิน180,000มึงโดดย้วยรถ
เขาจ่ายเงินเหรอไป
เขาเสียมาเอาเดี๋ยวนี้ละบดเด
เออ
ให้เป็นกุมารทองเอามาอย่างประหลัดขิกเนี่ย
ประหลัดขิกยังไงมันติดมาแต่กูแต่เกิดพุ่นไหม
ปานนั้นแหละว่า
โอ้ยเออยืนว่าได้ดอกโอ้ยตายแล้วช่วยด้วย
เอาบ่ยืนมันไม่ใช่สิคือกุมารทอง
กูเป็นโรคตั้มสิบ
ไม่หยังตั้มสิบ
โรคเก้า บินยางไกลใกล้ถึงกูก็ซักตายอยู่นี่ไหม นั่งได้ปะ
นั่งก็ได้ แต่ว่าห้ามปากห้ามติ่งเลยเสียว
โอ้โหแล้วละ
เออ เนี่ยมึงจะนั่งจังสันไหมล่ะ
มันบ้าไปผู้บัก
มันคือตะปูอยู่สัน
เออ
ได้ไหม
มาไป
มา
มา
มึงอยู่สีผัว ยันจักบาทอยู่
มาแล้วครับไปเบิ้งเลยครับกุมารทองของแท้
แท้กุมารทอง
เอากระดังอยู่นี่ดิ
นี่ว่ากุมารทอง
นี่ละ
โอ้กูว่าเป็นพระไม่ยิ้วฮะ
มันเป็นยังไงสูพระไม่ยิ้ว
ถ้าเกิดมากกับบ่เคยเห็นจักเทีย
บ่เคยเห็นบ่
ว่าข่อยว่าถ้าได้เท่าปานนั้น
โอ้ยอัน ตัดกับเฮ็ดบ่คือจ้อยๆโจกโลกนั่งใต้ห่มโพ
เอาว้าวเจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เอาก็สิเสียบออกปากซอดก็งอนหามไปเลยดิ
เสียบเข้าปากซอดกับงอนจังได้พี่แม่ต้องบุข่อยเฮ็ดไว้แล้วแม่ต้องแม่หูจักบ่ต้อง
โอ้มีต้องหิว
เสียบเขานี่แล้วก็หามไปรถเลยสันตัว
เดี๋ยวค่อยพิสูจน์เบิ่งก่อน
ที่นี่เป็นค่ากอมผ้าไม่หิวต้องมัน
พิสูจน์หยังล่ะก็ว่า
ว้ายไม่บายหัวโอ้ยหน่อย
สิไปบายหัวเพิ่นสิไปหยิกหัวเพิ่นจังไดเจ้าไปบายจังสันของศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมือเจ้ากุนเจ้าขาดเนี่ยน่ะ
เอาคือวาง
เอาถือบารวบรู้หรอกคันเพราะอยากให้มือกุนมือขาดจบดากกับของมาดมเอา
โอ้มีแนวแก้
แก้เคล็ด
ก็วางสั่นแน่เนาะ
เนี่ยซิลิโคนเนี่ย ปาดกูเลยเห็นให้ไรให้กูมันทอง
มันหัวงอกแดกเข้าไปนิ้วซี่น่ะ
แม่จกเลิกขักลงเนี่ย
เออ โอ้ย
ว้าย
เจ้าแม่ดมสิมาให้กุมารทองดมจังได
โอ้ข่อยจกคักจกแน่ป่ะนี่ที่ข่อยดมจังได
เป็นหยังคือบ่ดม
มันก็เหม็นล่ะเนาะ
โอ้ยกูนายซุมนี่ปล่อยสโมกเสตลุก
อุ้ยอย่าปล่อยเถอะกูแหงออกโรงพยาบาลมาวัน4 โมงแรก
เอาหาม
ปากกูสิเบี้ยวเขาเบี้ยวเขา
ติดกินหนังหมูทอดหมูบ่ได้เข้าโรงพยาบาลโหลดกูละเงิน
มีแต่คนเป็นมวยหามมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หามเลยบ่
เอาเจ้าเฮ็ดที่หยังจ้ะน่ะ
เอาก่อนสิเอาของดีไปอยู่วัดอยู่เฮือนเขาต้องติดแผ่นทองเอาสิริมงคล
นั่น
อันเซินอันเซิน
เล่าเป็นเสี้ยนพาได้นั่นน่ะ
ที่
มึงเป็นหัวเราติดแผ่นเงินที่ท้องเงินทองจะจรหนี
เออ
ทอดเมื่ออื่นแล้ว โอ้ยคุณนาย
โอ้ย
ตอนนั้นละว่าตายตะมูกับของหลังคัก
อย่าเปิดเถอะเว้ย
มึงเสียงกูแหบหรือยัง
เออ
เอาปิดหามโลดเถอะอย่าปิดหัวมันออก
ปิดรถมาเดี๋ยวเขาได้เตรียมตัว
คุณนายควร
ปิดเลยเนาะ
เออปิดได้ไหม เออมื้อนี้มันเป็นจังไดบ้างมื้อนี้
แผ่นเงินติดแผ่นเงินจะได้เงินติดที่ท้องเงินทองจะไหลหนี
ห่วยไหลหนี
ทอดพรุ่งนี้เป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ดินตัวกันมา
เออเอาติด
มีกล่าววะ
โอ้ยเก่าจังไหนข่อยเศร้าดมเก่าตะโดนหรอ
นี่ว่ามีกล่าวเชียงไหนเนาะ
เอาตะปูสามได้ไปตอกใส่หน้าผากปั๊บแล้วเหรอ
เออบ่อยาก
ก็ แม่เจ้าเฮ็ดหยังเด้อเดี๋ยว
กล่าวเลย
ติดที่หน้าผากความยากจนจะจรหนี
เออเรียบร้อยแล้วหามมาดิ
บ่ได้พ่อเด้
แน่มันสิติดหลายแท้
เกิดเอาไปไว้เฮือนไปด่าเมียข่อยเฮ็ดจังได๋ซะ
เนี่ย
เจ้าจะเฮ็ดหยังบัด
โอ้ก็ติดฝากอีกแล้วเนาะ
ติด เจ้าอย่าว่าเก่าอันเก่านะ
โอ้ยย่อยหยดหยด ย่อย
พ่อแล้ว
มึงนั่งซื่อๆอีห่าเขาสิบ่เสีย หนึ่งสอง
เดี๋ยวคำมึงก่อนแม่มึงนี่ลุย
เป็นหยัง
กุมารทองข้อแข็งแล้ว
ไปหามไปใส่ข่อย
ของแท้ แดกขามา
เสียบเข้าไป
วายทางดีนะมันถือหีข่อยนะ
ว้าย แนวเจ้าของบ่มีนะว่าหาได้ดีหานี่
เจ้าเบิ้งได้ไปหยัง
นั่นนะมัน
ไปคุณรถจอดอยู่ทั้งคุณ
จ้าจ้าอันหนึ่งสอง
เดี๋ยวหน้าภาคซีหุ่นเด้อ
อีหยังภาคซี
เอา กองกำลังตำรวจภาคสี่
โอ้ยมักได้ข่อยมักได้ภาค
โอ้ยกูมักได้คำว่าสี่ เอายังบัดนี้ครับก็ออก
อีลุย อีลุยหยุดเดี๋ยว อย่าหันหน้าใส่กันมันดันกันหันหน้าไปคนละทาง
เนี่ย
เอาก็บ่บอก
เอาหนึ่งสองสามปึ๊บ โอ้ยกูมันท้องกูใส่ติงแตกซะหน่อย
ฮอดมานอกภาคสี่กูนี่เนาะ กูยันฮอดปั๊บป่าอยู่
หนึ่งสอง
เออ
เอา ลุยลุยลุยเสียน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 เดี๋ยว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 หยุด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 ลุย
แม่นหยังอีก
ผู้ใดบอกว่าหันหน้านี้ใส่กันเอา
เอาเจ้าต้องบอกว่าหันหน้าไปคนละทางป่ะวะ
คนละทางเดียวกัน
โอ้ยจักว่าจังไหนบุเอาโป่งสักก้อนแซ่
หนึ่งสอง มอสงกรานต์ดอกกูมั่นท้องกูตายคัก
เอาจังสี่รถเจ้าอยู่ใส่
อยู่ทั้งภาคสี่ยังวะ
เจ้ามาอยู่ต้นหนาผ้าขอยางข่อยสิอยู่ทั้งก้น
ทั้งคุณภาคสี่
เออ
ทั้งนี้
ทั้งพี่ภาคตำตัดตำบอด
ได้ยินปล่อยให้กันอยู่วงแรกกัน
ภาคสี่เป็นตำรวจ
เออ
ภาคตำปับตำปอดนี่คือแฝดเมียตำรวจ ถ้าด่าให้ผัว ถือบ่
เอา
หนึ่งสอง
สอง อึบ จังสิละ
ไป
สิไปภาคซีคือภาคตำตับตำปอบ
ยัง
ไปฝากต้มไม่ได้ไม่ค่าขายลาบ
โอ้ โอ้เดี๋ยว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 
ย่างดีๆเนี่ยไปหยังโยนไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ไม่หยัง
มันบ่ไหว
บ่ไหวแข็งไหน
นักบ่
หนักหนักหนัก
ปงปงหนึ่งสอง
ป้าเสียงตุ่มมองดัง
หนักหนักหนัก
จังไหนกับกระดูกสันหลังมีปัญหาข้างหลังกกหมด
ปุ๊กเลย
หนักคักหนักแน่อีภาคนี่ก็สแตกแล้วว่าขี่ซะไดวุนี่
ของศักดิ์สิทธิ์ที่ขี่ได้ยังไงเนาะ
อุ้ย ข่อยลืมข่าว
เนี่ย
ลืมพระอธิษฐาน
อุ้ยเจ้ากับว่าอธิษฐานการอธิษฐานมันที่เบาว่ะ
เบา
อุ้ย
ลืมข่าว
อธิษฐานท่าน
ผ้าเพิ่นว่า
เอาที่พาวา
โอ้
แม่หยัง
เสลิมพ้นกับมาตัวนี้
แม่หยังเสลิมพ้น
หำแล้ว
บ้านข่อยบ่ได้เอิ้นหำเด้อคันรุ่นนี่
อีหยังอ่ะ
ค่อยล้วน
โน้
อุ้ย
คนใจจอยมาค่อยใหญ่เงิน
มันนอนไหนเนี่ยโอ้โอ้
นั่งถ้าแม่เป็นหยัง
มันทางทอง
ใหญ่ปานนั่นติ เอาผ้าว่า
เจ้าเคยฟังสวดแปลบ่
ฮะ
เคยฟังสวดมนต์แปลบ่
เคยอยู่แต่ว่าคอยคลองใจวะ
ของใจยัง
คันบ่มีงานเราไปบ้านข่อยเด้อ
เฮ็ดหยัง
ข่อยสิเลื่อยค่อยแอมเฮือนเลย
ค่อยเดี๋ยวมันทอนย่าง
เอาว่าเด้อ
เว้ากลับบ่
เว้านำเว้านำ เลยอู้
ลูกเอ๋ย
แบบนี้สิ
ถ้าจะไปหี่ไปมัง
ถ้าจะไปห่างไปมี
อย่าเหนื่อยนะลูกอัก
อย่าหนักนะลูกเอ๋ย
อย่าหันหัวไปหาผี
อย่าหันหีไปหาหัว
ก็ อันนี้บ่เป็นตะแปรก็จะแปรเถอะ
เดี๋ยวผัวจะคำ
เดี๋ยวผัวจะคำ
เนี่ย
เดี๋ยวผีจะคำหัว
โอ้
คือซับซ้อน
เบาไว้วันนี้
เบา
เฮ้ยจะพาข่อยว่าจังไหนเนาะ
ลงไปนี่เจ้าไปกินยาเด้อ เจ้าไปกินยาเด้อ
เอาเจ้าเราเว่าผิดเดี๋ยวผัวจะคำเดี๋ยวข่อยแปลว่าจังไหน
ก็เลยมืดเลยติบุกเอาหามหามหาม
เดี๋ยวผัวจะคำ
เป็นไหน
โอ้ย
เป็นไหน
อู้หยัง
ถ้าหูแบบนี้คือว่าพาข่อยอธิษฐานตั้งแต่8 โมงเช้า
มันเบาติ
เบาวะ มันเบาธรรมดาเลยเบาเบา
ยัง
เดี๋ยวเอาสิ
เอาจังไหน
ยับมาถ้าข่อยจังหน่อยเจ้าเข้าใจเหตุการณ์ข่อยตัว
โอเคโอเคโอเค
ไปไปไปโอ้เบาคักเบาเนี่ย
เบาแล้วเนาะเธอ
แต่ว่าขั้นเบา
งวกมาเฮ็ดหยังอีกใกล้สิฮอดหมองรถจอดแล้วแหม่
ข่อยว่าสิบอกเจ้า
บอกเฮ็ดหยัง
ว่าขั้นเบาแบบนี้200,000ข่อยกับบ่ต่อข่อยว่าสิ
โอ้สิเติมอีก
ข่อยลืมข้าวบอกอย่าหันหน้าไปเบิ่งกุมารทองเพิ่นเป็นเด็กน้อยเพิ่นย่านผู้ใหญ่
อ๋อ
เว้าแห้งก็บ่ได้คอยเว้าคอยจ่า
ที่
น้ำแดงก็บ่กินกินแต่อาหารต่างประเทศ
<laughs> จังสั้นหรอกว่าที่อีหยังอาหารต่างประเทศ
คอนวอย
โอ้ ใครยืนบ่กินอาหารเขมร
แม่นหยังอ่ะ
นักดนตรี โอ้ย ไปไป ไปว่าสิลงทางนั้นล่ะไปว่าได้
หามดีๆเนี่ยเจ้าจะสูดซ้ำทาเซ่โซกเซ่ใส่เลยพอจะเสีย
เมาเนาะ
โอ้ยกูย่านเสียขาดลงนี่เด้อบ่ คือสิเบิ่งดีให้
อย่าโยนอย่าโยน เดี๋ยว
คือบ่ยางต่อ
มีหยังก่อนไอ้เปรี้ยวสองสี
ไปว่าได้
ค่าหยัง
ไม่หยัง
จากห้องน้ำไปพุ่นต่อคิวยาวเลย
ภาคต้มไปบ่ได้
บ่คนถาเขาห้องน้ำมันรถมาบ่ได้กลับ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 
ไป ลงแคทวอล์กลงแคทวอล์ก
ลงแคทวอล์กกับบ่ได้
ไป
ไปหยังคือลงบ่ได้
มันค่าต้นอีหยังบุนี่
ต้นนี้หยังเขาเอิ่นว่าตุ้ง
โอ้ยโอ้ยเมื่อยเมื่อยเศร้าเมื่อยซะก่อนปงปงปง
เอาโปงหนึ่งสอง
หนึ่งสอง ผู้ใดห้องนี่ว่าคอนวอยห้อง
โอ
ผู้ใดเป็นหยัง้สู
ยกะสิทิมคักทิมแน่โพดดอก เงิน180,000ว่าได้ยากปานนี้สิกูบ่แปลกใจดอกเป็นอย่างเขาจะมีหมูปนธนาคาร
ไม่ยัง
แม่มึงก็บ้างกูได้กูดี
โอ้ยโอ้ย
เอาเฮ้
กูเรียกแม่มันดอก
ย
โอ้ย ไม่ยังจะไม่ยังอีก
ขากูถือขอบเหล็กจนดังปอกมานึงว่าหัน
กระโปรง
โอ๊ยโอ๊ยเอา
กระโปรงค่อยๆนึงได้ไหม
ว่าหันกูเป็นแค่โรคเก้าบัดนี้กูเป็นโรค11แล้ว
อย่าปากเขาที่ปล่อย200,000อย่าปาก
200,000 300,000ก็บ่เอาแต่มันลำบากกูเอาเลย
ว่าน้ำได้ไงล่ะมัน
โอ้ยโอ้ยมันมาเล่นทั้งวันไม่แล้วก็นี่มา
มานางสะกอนเอีย
บ่นางดอกเศร้าเล่นซะ
เอาเศร้าเหรียญจังไหนเจ้าบ่สังเกตที่เวลาหามปลาโป่งจะปุ๊บคนหัวขวนจากว่าตะโป่งปุ๊บคนก็หัวขวนจากเลย
มาสะก่อนมาสะก่อน
กะคนหัวขวางจากล่ะสู้ยังได้ทิมกูดำกูดีปะนี่ทิมนั้นกูเจ็บกูปวดบักแซบก็คือกัน
อิหยัง
นาสิหูวะ เย่เป็นโรคเกา
เอา
เย่เป็นโรคเกาเฮ็ดแห้งบ่ได้
อย่าตี
ไปตบเขาจังไหนบัดนี้
เอา
มึงเห็นหาแม่มึงเต
เอา
เฮ็ดจังซี่แล้วกูเจ็บบ่ บักสวัสด
อุ้ย
เจ็บกะอดเอาห้อง
อดเอาละกูอดได้ มึงมาขากูเตะกับกูยางบ่ยังสิเกิดขึ้น
รู้อยู่
อย่าเล่นกับยาย
อันนี้งานกาชาดได้นี่สิว่าผิดกันจังไหนงาน
กูโหอยู่ว่ากูงานกาชาติมื้อนี้เขาสิเล่นกาลงสีพร้อม
เอาอดเอา
มองหน้าเย
ไง
มองหน้ากู
อย่าตีหัว
มันคือนักเลงแต่ขาหัก
ฮะ
เฮาเป็นนัก
อย่ามองหน้า เบิกตาใหญ่
โอ้เดี๋ยวใหญ่เอาจังสี่ซะพอใหญ่แซ่บขอโทษเพิ่นก็เลี้ยวดอก
อย่ามองหน้ากู แม่เจ็บชิบหายเลย
เอาขั้นว่าน้องผิดน้องขอโทษเด้
ขอโทษ
หน้ากูก็พองจะมาขอโทษกู
เอา
ขันกูก็พอมึงกูไปเซิ่งแม่มึงเหมือน
ที่มาบอกไปตัว
ฮะ เท่รักจะให้จังสี่อีก
ว่าจะตีดูเลย
ก็รู้อยู่
ขันเย่เจ็บกูตัวเองเป็นคนโมโห
พ่อ พ่อเลยพ่อแล้วพ่อพ่อ
กูเป็นคนตาเดียวย่ายุงกับกู
พ่อ
มึงว่าเข้าใจคนบอกหรือกูถามมึงนะ
ละ
โย่
เย็นเย็นละเย็นเย็นละ
ถ้าให้กูกินแจาก็ให้กูเว้าจะคำได้เป็นหยัง
เออเย่เข้าใจอยู่ละ
มึงก็จะอุบาทอุพโลแท้
โอ้ หัวกูกระลุดพ่อหัว มาเล่นไหมล่ะขอโทษ
หามแล้วก็แล้วตัว
เอาสิไปไหว้เขาจะไหนเขาน้องเจ้า
น้องก็ไหว้ได้ทั้งนั้นละ ผิดอ่ะ
มึงมาไหว้กูหาที่แตกบอกกูเป็นพระพุทธรูป
เอาล่ะเล่นให้มันจบซะอยากไอเพิ่นเล่นขอนแก่นได้นี่
เออเอามา
หาม
เฮ้ย
เอาเฝ้าเฮ็ดล่ะ
มาผิดมาพันจังได
ขอโทษเด้อล่ะเดี๋ยวลงไปเอี่ยเลี้ยง
เลี้ยงหยัง
ใส่อันใด ใส่อันใดเขากับบ่คือคนเนาะเราก็ได้
แบกเข้าไปประยุทธนาเจ้า
หามแล้วก็แล้ว
นิ่มๆนวลๆดอก
เย่สิบ่ปากเย่สิพยายามปรับปรุงนิสัยซึ่งเห็นแก่ตัวของใหญ่
คือปรับปรุงไว้แท้
ย่านตีนเด้อ
หนักอุบาทอุพโลเว้ย เดี๋ยวเศร้าเมื่อยเศร้านะ
บ่ต้องเศร้าละ ยังเลย
กำลังแรงใจครับเสียงประมือสักครั้งให้กับทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ครับให้พี่น้องมีความสุขกับการเบิ่งในมือนี้เด้อประถมบันเทิงศิลป์ศิลปินจากเมืองดอกคูณเสียงแคนจังหวัดขอนแก่น ลูกหลานพี่น้องเมืองขอนแก่นลูกหลานพี่น้องครับลูกหลานองค์พระธาตุขามแก่นขอน้อมสักการะบูชาต่อองค์เจ้าพ่อมหา